สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่สิพามาเบิ่งหมูขุน ที่หย่านมแม่แล้วหนึ่งเดือนเนาะพี่น้อง ได้หนึ่งเดือนแล้วพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง มาอัปเดตหมูน้อยเนาะจ้า อันนี้คือออกจากนมแม่มา ได้หนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนกับอีกสามมื้อพี่น้อง กินอาหารดีดีตัวพี่น้องจ้า มีสองคอกเนาะจ้า เนี่ย คอกนี้สิออกก่อนอยู่สองมื้อเนาะจ้า ได้หนึ่งเดือนห้าวันทางนี้ อ้วน อ้วนตุปุเตปิแล้วพี่น้องเบิ่งดากเพิ่นดูนะ นอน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  นอนหลับปุ้ย นอนหลับปุ้ย อาหารเสริมที่เอามาเสริมกับไอ้หัวอาหารเนาะพี่น้องก็เป็นกล้วยสุกเนาะพี่น้องจ้า เป็นกล้วยสุกกล้วยดิบ หมูน้อยของเฮาเนาะพี่น้องจ้า อายุหนึ่งเดือน ควรที่สิมีกล้วยสุกนำเนาะพี่น้องจ้า เอามาให้หมูน้อยกินผสมกับหัวอาหารเนาะพี่น้อง เอาไปผสมกับหัวอาหารเนาะพี่น้องจ้า ให้หมูน้อยเฮากินเนาะจ้า ป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า การบ่ให้หมูน้อยเฮาท้องเสียเนาะพี่น้องจ้า ช่วงที่หมูน้อยหัดกินหัวอาหารเนาะจ้า เฮาก็ผสมให้หมูน้อยกินไปนำเนาะพี่น้อง จะเอากล้วยดิบผสมนำเนาะพี่น้อง เอากล้วยดิบหั่นผสมใส่นำเนาะพี่น้องจ้า กล้วยดิบก็กินได้ กล้วยสุกก็กินได้ เทิงมีประโยชน์เทิงป้องกันโรคขี้แตกท้องเสียของหมูน้อยนำเนาะพี่น้อง หน่อยก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วเราก็เอาอาหารมาแพรว่า อันนี้เป็นอาหารเบอร์หนึ่งนะพี่น้อง อาหารเบอร์หนึ่ง นี่ นี่ อ่า ใส่ผสมจักสองกรัมสามกรัมพี่น้อง
โรยลงไปเลย
อืม โรยลงไปเลย คน
หมูสองตัวนี้ก็โผล่ดังออกมาแล้ว
คนให้เข้ากันพี่น้อง กล้วยสุกกล้วยดิบถึงอาหาร ใส่อีก ไปแล้วไป
น้องหมูน้อยทั้งหลาย
อืม หมูน้อยออกนมนี่พี่น้อง มักกินนี่ อิ่ม เฮ็ดให้หมูน้อยอิ่มแทนนมเนาะพี่น้อง สิบตัว เอาไว้ข้างล่างนำ ญาติกัน ล่างหน่อยโพด ไปเราไปให้คอกโน้น ใส่ไว้ สีดำๆนี่มันก็เป็นกล้วยเก่าเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เก่าปานใดก็ชั่วโมงที่แล้วเอามาให้เพิ่น อ่ากินกล้วยลูกกินกล้วยมา นอนเสืออยู่ เอามาให้คอกนี้ คอกนี้กินดี คอกนี้กินดี กินเยอะๆเลย
เหยียบหัวเข่าเจ้าของ
เนี่ย สำคัญเลยพี่น้องจ๋า กล้วยนี่คือหลักๆเลยพี่น้อง ลูกหมูออกนม หย่านมแม่นี่ เอากล้วยมาให้กินนี่ ผสมกับอาหารเบอร์หนึ่ง หัดให้กินไปพร้อมพี่น้องจ๋า หัดให้กินอาหารเบอร์หนึ่ง กล้วยสิเฮ็ดให้ลูกหมูเฮาบ่ขี้แตกขี้ไหล เวลาแยก แยกจากแม่มา หย่านมเนาะพี่น้อง หย่านมแม่เพิ่นนี่ เอาให้เพิ่นกินเลย ลูกหมูของเฮาจะบ่ขี้แตกพี่น้อง สังเกตนำขี้หมูทั้งนำคอกเป็นก้อนพี่น้องจ๋า ขี้บ่จากบ่หยัง น้องหมูสุขภาพดี อ้วนตุปูเตปิ กินอาหารเบอร์หนึ่งกับกล้วยผสมกัน
ก็ขอฝากความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องจ๋า เรื่องหมูน้อยหย่านมเนาะพี่น้อง อาหารที่เราจะเอามาเสริมก็คือกล้วยสุกกล้วยดิบเนาะพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะบ่ให้หมูน้อยของเราท้องเสียเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้จินนี่ก็มีสาระประโยชน์มาให้พี่ให้น้องฟังเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ